Society Teen
จากแนวคิดจากทรัพย์ในดินสู่ศิลป์ทางปัญญา รักษาสิ่งแวดล้อมของบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตทสผซึ่งได้เห็นความสำคัญของการปลูกฝังเยาวชน ในการสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ จึงได้จัดโครงการ PTTEP TEENERGY Camp ขึ้น โดยเชิญชวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยติดตามรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ที ที อี พี ทีเนอร์จีแคมป์
น้องๆเนี่ยสามารถที่จะ เปิดโลกทัศน์นะครับในมุมมองอื่นๆด้วย การเป็นทูตของปตทสผในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นอะไรซึ่งติดต่อไปในอนาคต ซึ่งเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนต่อไปครับ